สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ตอบให้เคลียร์นะครับมาติดตามกันต่อเรื่องของกรณีน้ำมันดิบรั่วในทะเลที่จังหวัดชลบุรีนะครับเมื่อวานมีการชี้แจงความคืบหน้าจากศูนย์ควบคุมขจัดคราบน้ำมันกองทัพเรือนะครับหลังจากที่ยกระดับเป็นเทียร์สองกองทัพเรือจึงเข้ามาเป็นแม่งานรับหน้าที่ดำเนินการแก้ปัญหาสถานการณ์ดูเหมือนว่าตั้งแต่เมื่อวานมาจนถึงขณะนี้สถานการณ์ดีขึ้นตามลำดับนะครับ เมื่อวานกองทัพเรือมีการชี้แจงข้อมูล กรณีเรื่องของคราบน้ำมันดิบรั่วไหล ในทะเลที่จังหวัดระยองนะครับที่บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน แล้วก็มีการ ตรวจสอบรายละเอียดทั้งหมด ก่อนที่จะมีการแถลงนะครับทางศูนย์ประสานงานและขจัดมลพิษทางน้ำเนื่องจากน้ำมันและศูนย์ควบคุมการปฏิบัติการขจัดมลพิษทางน้ำเนื่องจากน้ำมันในจังหวัดชลบุรีนะครับก็มีการอธิบายรายละเอียดถึงแนวทางการปฏิบัติงานและการควบคุมพื้นที่คราบน้ำมันที่รั่วไหลจนปัจจุบันยังไม่มีขึ้นฝั่งณ ชายหาดสถานที่แห่งใดนะครับซึ่งทางเจ้าท่าภูมิภาคสาขาชลบุรีเมื่อวานนี้นะครับก็ส่งเจ้าหน้าที่ออกไปตรวจสอบคราบน้ำมันตามริมชายฝั่งก็ไม่พบ พลเรือเอกปกครองมนทาตพลินโฆษกกองทัพเรือบอกว่าหลังเกิดเหตุนะครับเมื่อวันก่อนกองทัพเรือได้รับการประสานจากบริษัทไทยออยล์ให้ทราบถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและก็เข้าดำเนินการสนับสนุนปฏิบัติภารกิจในทันทีนะครับจนทำให้การควบคุมการแพร่กระจายของคราบน้ำมันดิบในทะเลอยู่ในพื้นที่จำกัดได้ไม่มีเข้าฝั่ง ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่งครับพลเรือโทพิชัยล้อชูสกุลก็บอกว่าเรื่องของการปฏิบัติงานถือว่ามีแนวโน้มดีนะครับเนื่องจาก ปริมาณคราบน้ำมันดิบที่พบในทะเลเนี่ย พบลักษณะคล้ายแผ่นฟิล์มบางๆเท่านั้นถ้าดำเนินการขจัดคราบน้ำมันเสร็จนะครับก็จะ เริ่ม ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะมีการปิดศูนย์บัญชาการแห่งนี้แล้วก็ส่งมอบงานให้กับ กรมเจ้าท่าเป็นผู้ดำเนินการนะครับส่วนเรื่องของ กรณีของสิ่งแวดล้อมที่หลายคนกังวลนะครับทางผู้บัญชาการทัพเรือภาคหนึ่งบอกว่าไม่ต้องกังวลนะฮะเพราะว่ามีการตรวจสอบกับทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งของกรมวิทยาศาสตร์ทหารเรือกรมควบคุมมลพิษและทางบริษัทไทยออยล์เก็บตัวอย่างน้ำทุกวันนะครับวันละสองรอบเพื่อตรวจสอบตอนนี้คุณภาพยังอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ฟังเสียงจากผู้ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่งครับ
แผนการปฏิบัติการวันนี้เนี่ยเราจะให้ความสำคัญไปที่ ที่บางพระนะครับซึ่งจะเป็นบ้านเรือนของประชาชนเป็นหลักซึ่งตอนนี้เราได้เตรียมการ ในชั้นต้นเลยนะครับที่จะป้องกัน ก็จะมีการกางบูมนะครับเป็นชั้นแรกเพื่อจะป้องกันในกรณีถ้ามีคราบน้ำมันหรือมวลน้ำมันขนาดใหญ่มานะชั้นที่สองก็จะเป็นเรือของบริษัทพร้อมทั้งเรือของกองทัพเรือคือเรือหลวงตาชัยแล้วก็เรือหลวงแสมสารนะครับพร้อมทั้งของกรมเจ้าท่าในการที่จะสเปรย์ ในอีกอีกหนึ่งชั้นส่วนชั้นในสุดก็อย่างที่บอกครับก็จะเป็นในส่วนของ กำลังพลของหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานรักษาฝั่งพร้อมทั้งของกรมเจ้าท่า แล้วก็ของบริษัทไทยออยล์นะครับที่จะร่วมกันนะครับในชั้นนี้เนี่ยเมื่อขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ยก็คงจะต้องมีการสวมชุดสวมชุด พี อี อย่างที่เห็นนะครับ ก็เราเราก็ทั้งหมดเป็นสามชั้นในการที่ดำเนินการนะครับในส่วนทางทะเลนะครับ ถ้าเรามีภาพถ่ายทางอากาศเสร็จแล้วเนี่ยจุดไหนที่เรามีคราบน้ำมันเราก็จะใช้เรือเข้าไปสเปรย์ส่วนเฮลิคอปเตอร์ที่เรา standby ไว้เนี่ย ซึ่งเราตั้งใจกันในที่ประชุมว่าถ้าเจอมวลน้ำมันขนาดใหญ่เราจะใช้ เฮลิคอปเตอร์ปราบเรือดำน้ำนะครับซึ่งติด heli bucket นำสารมาสเปรย์ไปนะครับ
ดูเรื่องของการปฏิบัติงานครับเมื่อวานนี้ทาง ทหารจากหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งหรือว่าสอรฟนะครับลงพื้นที่ไปตรวจสอบตามแนวชายหาดนะครับ ในเขตบางพระแล้วก็แถวแถวเกาะสีชังนะครับจนถึงขณะนี้อย่างที่บอกไปนะฮะคุณผู้ชมยังไม่พบคราบน้ำมันนะครับก็มีการเดินสำรวจตลอดแนวนะครับเพราะว่า ก่อนหน้านี้มีความกังวลนะครับเรื่องของคราบน้ำมันเนี่ยมันจะขึ้นฝั่งแล้วมันจะกระทบกับเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่หรือไม่แต่ว่าย้ำนะครับว่าจนถึงขณะนี้ ยังไม่พบ ส่วนเรื่องของการตรวจสอบจุดที่ทำให้เกิดน้ำมันรั่วนะครับเมื่อวานผมได้มีโอกาสพูดคุยกับทาง รองอธิบดีกรมเจ้าท่าบอกว่า ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับเพราะว่าจุดที่รั่วเนี่ย เป็นท่อส่งน้ำมันดิบจากเรือไปยังทุ่นในภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ นะฮะที่มีวงแดงๆขอบคุณภาพจากข่าวเมืองชลด้วยนะฮะตรงนั้นเนี่ยคือจุดที่ทำให้เกิดน้ำมันรั่ว ทีนี้ทางรองอธิบดีกรมเจ้าท่าบอกว่าในกรณีที่มันเกิดขึ้นขึ้นแบบนี้นะครับต้องไปตรวจสอบว่ามันรั่วได้อย่างไรหรือว่ามันแตกได้อย่างไรเพราะว่าโอกาสที่จะเกิดขึ้นในลักษณะนี้เกิดน้อยมากเว้นแต่ มีแรงดันที่ทำให้ท่อนั้นขยายตัวจนรับไม่ไหวเดี๋ยววันนี้ทางกรมเจ้าท่าจะส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ ข้อเท็จจริงอีกครั้งหนึ่งฟังเสียงรองอธิบดีครับ ท่านรองครับตรวจสอบข้อ จุดที่เกิดเหตุเนี่ยเกิดมาจากสาเหตุใดครับ
คือโดยสาเหตุของการ แตกของท่อน้ำมันนะครับวันนี้เนี่ยผมเรียนว่า มันยังเป็นสาเหตุที่เราเราเดากันนะครับแต่ว่าโดยข้อเท็จจริงอาจจะเกิดจากตัวผลิตภัณฑ์หรือเปล่าหรือเกิดจากการจัดการในการขนถ่ายสินค้ามีปัญหาหรือเปล่าอันนี้ก็คงจะต้องมีการสอบสวนหาสาเหตุต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นหลักแต่ว่าหลักของการเกิดเหตุครั้งนี้เนี่ยเมื่อเกิดแล้วเรามีการจัดการอย่างมีประสิทธิภาพอันนี้เป็นเรื่องที่กรมเจ้าท่าในฐานะศูนย์ประสานงานเป็นผู้บัญชาการเนี่ยเรามีการดำเนินการแล้วก็เมื่อวานเนี่ยเราทำทั้งสองหน้าที่ ทั้งเป็นศูนย์ปฏิบัติการด้วยแล้วก็สามารถที่จะลงไปจัดการได้รวดเร็วนะครับในการใช้ Dipper Sand อย่างมีประสิทธิภาพอันนี้เป็นหลักของการทำงาน ถ้า Dipper Sand ใช้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยหมายความว่าในการขจัดทำให้สารตัวน้ำมันแตกตัวเป็นน้ำหยดน้ำและเป็นสารอินทรีย์ซึ่งจมลงไปในทะเลและไม่ก่อเกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอันนี้เป็นเรื่องที่ ทุกคนแล้วก็หน่วยปฏิบัติทั้งหมด
ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับจากทางท่านรองอธิบดีกรมเจ้าท่านะครับเดี๋ยวก็ รอดูนะครับเรื่องของการตรวจสอบรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าย้ำคุณผู้ชมนะครับว่านักท่องเที่ยวจะไปชลบุรีตอนนี้เที่ยวได้นะครับไม่มีคราบน้ำมันขึ้นชายหาดนะครับส่วนเรื่องของ สัตว์น้ำในทะเลก็ยังไม่มีพื้นที่ใดได้รับผลกระทบนะครับยังไงก็ ดูเพราะว่าทางผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่งบอกว่าเดี๋ยวตรวจสอบข้อมูลวันนี้ถ้าไม่มีน้ำมันขึ้นฝั่งพรุ่งนี้น่าจะปิดศูนย์บัญชาการและก็ส่งมอบพื้นที่ให้ทางกรมเจ้าท่าเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์ต่อไปครับไปดูที่สุพรรณบุรีนิดนึงครับคุณผู้ชมดูเหมือนว่าช่วงนี้เรื่องของการตรวจสอบและจับกลุ่มผู้ลักลอบกระทำผิดสำหรับการใช้เครื่องมือทำประมงผิดกฎหมายโดยเฉพาะการช็อตปลาหายไปนานมากตอนนี้กลับมาพบอีกเมื่อวานฮะทางอธิบดีกรมทางประมงจังหวัดเดี๋ยวให้ดูภาพเมื่อวานนะครับเป็นภาพที่ทางประมงจังหวัดเข้าไปจับ ชาวบ้าน นะครับคนหนึ่งนะครับ ใช้กระแสไฟฟ้าบ้าน นะฮะสำหรับการช็อตปลาคุณผู้ชม เดิมเนี่ย ปกติเราจะเห็นใช้หม้อแบตนะครับสำหรับเรื่องของการ ต่อไฟช็อตปลา นะฮะแล้วก็ จะพบหลายพื้นที่นะครับแต่ว่าที่ผ่านมานะฮะคุณผู้ชมกลายเป็นว่าเรื่องของการใช้อุปกรณ์ช็อตปลาเนี่ย มีการใช้กระแสไฟฟ้าบ้าน นะครับมาช็อต นี่นะฮะ อันนี้เป็นเป็นของเดิมนะครับที่มีการตรวจสอบได้ นะครับปรากฏว่าเมื่อวานนะครับทางคุณไพศาลสุขปุณพันธ์ประมงจังหวัดสุพรรณบุรีฮะนำเจ้าหน้าที่ เข้าไปตรวจสอบ นี่นะฮะคุณผู้ชม เข้าไปตรวจสอบเรื่องของการใช้เครื่องมือทำการประมงผิดกฎหมายช็อตปลาปรากฏว่า ควบคุมตัวชายคนนี้ได้หนึ่งคนนะครับอายุห้าสิบหกปี ตรวจสอบในเรือนะฮะในเรือเนี่ยจะมีทั้งอุปกรณ์ช็อตปลานี่ครับ เป็นไม้ยาวๆนะฮะสำหรับการช็อตปลา จ้วงลงไปในน้ำ แล้วในเรือเนี่ยปรากฏว่ามีสายไฟขดหนึ่งฮะคุณผู้ชม สอบถามไปสอบถามมาปรากฏว่าเขาต่อไฟจากบ้านระยะทางประมาณสักร้อยเมตรเนี่ย ลงมาช็อตไฟในคลองบางใหญ่อันนี้เหตุเกิดที่คลองบางใหญ่นะครับที่บางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี บางปลาม้าสองพี่น้องนี่ทางคุณไพศาลนำเจ้าหน้าที่ไปจับหลายรอบแล้วนะฮะ กรณีของช็อตปลา แล้วกรณีเมื่อวานนี้ที่จับเนี่ยอันตรายมากนะฮะใช้กระแสไฟฟ้าบ้านช็อต เดี๋ยวพูดคุยกับคุณไพศาลเพิ่มเติมนิดนึงฮะ สำหรับกรณีที่เกิดขึ้นครับเพราะว่าอันตรายจริงๆฮะการใช้กระแสไฟฟ้าช็อตปลาในพื้นที่สุพรรณบุรีจากนี้จะมีมาตรการยังไงสวัสดีครับท่านประมงครับ
สวัสดีครับพี่เสกครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ครับกี่เคสแล้วฮะที่จับช็อตปลาใน ลำน้ำสาธารณะฮะ
ตอนนี้เราจับไปแล้วห้า ห้าเคสแล้วครับแล้วก็ได้ผู้ต้องหาสามรายนะครับแล้วก็หนีเราไปได้สองรายอันนี้กรณีที่ ใช้กระแสไฟฟ้า ทำการประมงหรือว่าช็อตปลาในแม่น้ำลำคลองนะครับในห้าเคสที่เราพบเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะครับ
อืม
อย่างกรณีการใช้เครื่องปั่นอันนี้ยกเครื่องปั่นไฟ
ครับ
นะครับใส่เรือไปเลยแล้วก็ ล่องไปตามลำคลองแล้วก็ไปช็อตปลาโดยเฉพาะที่คลองสองพี่น้อง
อืม ครับ
นะครับอีกประเภทหนึ่งก็คืออ่าอย่างนี้ครับนี่คือใช้เครื่องปั่นไฟนะครับ
อืม
อีกประเภทหนึ่งก็คือใช้หม้อแปลงนะครับอ่าหรือว่าอินเวอร์เตอร์เนี่ยแปลงจากแบตเตอรี่นะครับ
อืม
แปลงจากแบตเตอรี่แล้วก็ไปต่อด้วยด้ามตะแกรงไม้ไผ่
ครับ
แล้วก็ช็อตปลาแบบนี้จะมีเสียงเงียบนะครับจะไม่ได้ยินเสียงแต่ว่าถ้าเป็นแบบไดนาโมที่เห็นในภาพเนี่ยอ่าก็จะมีเสียงอันนี้แบบที่ใช้แบตเตอรี่แปลงนะครับหม้อแปลงแล้วก็กรณีสุดท้ายที่เราเจอก็คืออ่าต่อจากปลั๊กไฟที่บ้านนะครับต่อจากบ้านมาเลยแล้วก็ลากสาย
เมื่อวานนี้เลย อืม
ไปตามลำคลองแล้วก็ไปช็อตปลาซึ่งผมได้ถามว่าแล้วไม่กลัวอันตรายเหรอเขาบอกว่ารัศมีของกระแสไฟฟ้าเนี่ยครับจากตัวตะแกรงเนี่ยครับออกไปรัศมีประมาณหนึ่งเมตรเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องใช้ด้ามไม้ไผ่ที่มีความยาว
อืม อืม
สามถึงสี่ เมตรเพื่อให้พ้นจากรัศมีกระแสไฟฟ้านะครับ
ครับทำไมในพื้นที่สุพรรณบุรีตรวจพบ การกระทำผิดในลักษณะนี้เยอะฮะ
ครับสุพรรณบุรีเราเป็นพื้นที่ราบลุ่มและก็มีแม่น้ำลำคลองเชื่อมต่อกันเป็นโครงข่ายและที่สำคัญเรามีความอุดมสมบูรณ์ของเรื่องของสัตว์น้ำจืดงั้นในประเทศไทยเองที่นิยมการใช้กระแสไฟฟ้าลักลอบทำการประมงอยู่ก็มีไม่กี่ที่ที่ขึ้นชื่ออย่างหนึ่งสุพรรณบุรีแล้วล่ะครับที่สองพี่น้องหรือบางปลาม้า
อืม
และก็ที่บึงบรเพชร
อืม
จังหวัดนครสวรรค์อันนี้ที่เราพบเยอะว่าชาวบ้านนิยมใช้กระแสไฟฟ้าเพราะว่ามีปลาชุกชุมและถ้าเราเห็นจากของกลางที่จับได้ไม่ว่าปลาชะโดปลาช่อนปลาแรดนะครับ
อืม
ปลากดเหลืองเป็นปลาตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนี่คือศักยภาพของเครื่องมือที่ใช้กระแสไฟฟ้าอย่างที่เห็นเนี่ยปลากรายเนี่ยครับปลาตะเพียนปลาแรดซึ่งเป็นปลาตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยซึ่งเครื่องมือโดยทั่วๆไปก็จะจับยากแต่ว่าการใช้กระแสไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะจับได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็มี
บท
ผลในการทำลายล้างได้สูง
ครับบทบทลงโทษแรงไหมฮะ
เรื่องของการใช้กระแสไฟฟ้าตามพระราชกำหนดการประมง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และที่แก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยนะครับ มีบทกำหนดโทษว่าตั้งแต่ สองแสน ถึง หนึ่งล้านบาท
อันนี้คือปรับเหรอฮะ
นะครับอันนี้โทษ อ่าโทษโทษปรับตามกฎหมายไม่มีโทษจำคุกนะครับมีโทษปรับตามกฎหมายก็คือ
อืม โอ้
สองแสน ถึง หนึ่งล้านบาทซึ่งแพงกว่าตอนเป็นพระราชบัญญัติเยอะอันนี้ก็คือเน้นว่า เมื่อโทษหนักแล้วเนี่ยชาวบ้านเมื่อถูกลงโทษก็จะได้หลาบจำนั้นการที่
อืม
พวกเราพยายามลงพื้นที่ไม่ซ้ำนะครับพยายามไปตามจุดต่างๆในจุดเสี่ยงที่ผมมีข้อมูลเนื่องจากว่าผมเคยเป็นหัวหน้าหน่วยเรื่องของการป้องกันปราบปรามเรื่องผิดกฎหมายที่สุพรรณบุรีมาเมื่อสามสิบปีที่แล้วนะครับผมก็นำความรู้เหล่านั้นนำพื้นที่นำประสบการณ์มาใช้ในการทำงานและก็ปัจจุบันนี้เรามีโซเชียลเรื่องของ
อืม อืม
Facebook
อืม
พอเราทำงานได้เราก็รายงานให้พี่น้องประชาชนทราบเขาก็แจ้งเบาะแส
อืม อืม
เข้ามาทาง ช่อง inbox ของเพจสำนักงานหรือส่วนตัวผมเนี่ยครับอันนี้ก็จะมีประสิทธิภาพในการทำงานและทุกวันนี้เรามีเรื่องของ
อืม
Google Map นะครับที่สามารถ
ครับ
วางแผนการทำงานดูสภาพคลองดูสภาพอะไรต่างๆหลังจากที่เราได้รับแจ้งทำให้การทำงานของเรามีประสิทธิภาพสูงและก็เราพัฒนาเรื่องของเรือ
ครับ
นะยานพาหนะที่ใช้ในการจับกุมจากการใช้เรือตรวจการประมง
อืม ครับ
ซึ่งมีข้อจำกัดในการเอาขึ้นเอาลงน้ำนะครับและเดี๋ยวนี้มีผักตบชวามีการสร้างสะพานมีการสร้างประตูระบายน้ำมันการใช้เรือหางยาวที่มีขนาดเล็กและก็ไปลงจุดไหนก็ได้เนี่ยก็จะเพิ่มสมรรถนะและเพิ่มขีดความสามารถของการทำงานให้กับเจ้าหน้าที่ครับพี่
อืม อืม ครับ ครับ ครับมีเวลาสั้นๆนิดนึงฮะอยากจะฝากอะไรถึงชาวบ้านในพื้นที่สุพรรณบุรีเรื่องนี้ไหมครับ
ครับก็ต้องวิงวอนแล้วก็ ขอความกรุณาพี่น้องชาวประมงที่ยังใช้ กระแสไฟฟ้าทำการประมงหรือว่าเครื่องมือลอบพับได้หรือที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าไอ้โง่เนี่ยนะครับซึ่งก็เป็นเครื่องมือผิดกฎหมายแล้วก็มีแพร่หลายอยู่ในพื้นที่สุพรรณบุรีเนี่ยให้เลิกทำการประมงด้วยเครื่องมือเหล่านี้นะครับเพราะว่าถ้าท่านไม่เลิกเนี่ยท่านโดนจับแน่นอนนะครับไม่วันนี้ก็วันพรุ่งนี้เพราะว่าเราได้จัดชุดเฉพาะกิจทำงานเรื่องนี้ขึ้นมาโดยเฉพาะและก็เจ้าหน้าที่ทุกท่านก็มีศักยภาพหรือมีสมรรถนะที่ดีและที่สำคัญคือเรามีแนวร่วมการแจ้งเบาะแสจากประชาชนนะครับนั่นก็ขอวิงวอนนะครับให้เลิกทำการประมงเพราะว่าเป็นการทำลายพันธุ์สัตว์น้ำอย่างรุนแรงครับพี่เสกครับ
ครับครับเอาละครับเบื้องต้นตรวจสอบเท่านี้นะฮะเป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับขอบคุณครับพี่เสกครับ
ครับครับครับขอบคุณมากครับ กลับเข้ามาสู่คอการเมืองนะครับคุณผู้ชม สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีการนำครม.ชุดใหม่ ไปแถลงนโยบายในสภาผู้แทนราษฎรนะครับหลังจากเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีนำคณะครม.เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเพื่อรับพระบรมราช รับพระบรมราโชวาทนะครับ ผ่านไปเรียบร้อยเดี๋ยววันที่ สิบเอ็ดครับจะมีการแถลงนโยบายอย่างชัดเจนแต่ว่าก่อนหน้านั้นนะครับก็มีการลงพื้นที่ไปพบกับ กลุ่มเกษตรกรกลุ่มผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนแต่ละกลุ่มหนึ่งในนั้นประมงฮะเป็นกลุ่มแรกๆแล้วก็มีอยู่ในเนื้อหาที่จะมีการแถลงนโยบายต่อสภาด้วยพูดคุยกับคุณมงคลสุขเจริญคณาประธานสมาคมการประมงแห่งประเทศไทยนิดนึงครับกับการแก้ปัญหาประมง ในรัฐบาลชุดใหม่สวัสดีครับพี่มงคลครับ
ครับสวัสดีครับคุณเศรษฐสมและผู้ชมครับ
ครับได้เห็น แนวนโยบายที่จะมีการแถลงเมื่อวานคร่าวๆแล้วหนึ่งในนั้นคือเรื่องปัญหาประมงเป็นยังไงบ้างฮะ
เอ่อก็ก็ดีใจครับเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยให้ความสำคัญกับอาชีพประมงมากของรัฐบาลชุดนี้นะครับเพราะว่าท่านทราบดีเพราะว่าท่านท่านรู้ถึงห่วงโซ่เศรษฐกิจของของประมงเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากมันไม่ได้แค่เรือประมงนะมันเป็นห่วงโซ่ที่ที่ที่ใหญ่นะมันกระทบกับทุกภาคส่วนนะตรงนี้ท่านท่านคิดว่าการแก้ไขปัญหาประมงเนี่ยมันจะไปแก้หลายๆเรื่องในในระบบเศรษฐกิจของภาคประมงนะแต่ก็ท่านเลยใช้คำว่าภาคอุตสาหกรรมประมงทั้งระบบนะตรงนี้ก็ก็มองเห็นมิติว่าท่านไม่ได้แก้แต่เรือประมงท่านท่านลงไปลึกถึงมิติของอุตสาหกรรมประมงทั้งระบบครับ
ครับวันที่นายกรัฐมนตรีและก็คณะของรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรลงไปด้วยพบที่สมุทรสงครามได้มีการสะท้อนหรือว่าพูด เรื่องการแก้ปัญหาประมงอะไรเป็นพิเศษไหมฮะ
เรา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 ได้สะท้อนปัญหาก่อนหน้านี้แล้ว วันที่สิบสองเมษายนก่อนที่ท่านจะมีการเลือกตั้งเนี่ยท่านก็มาหาเสียงที่จังหวัดสมุทรสงครามก็ได้มีโอกาสได้นำเสนอปัญหานะและพอพอท่านได้เป็นนายกรัฐมนตรีท่านก็ลงมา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 ฟังความชัดเจนอีกทีเพราะว่าตอนนั้นมันจะเป็น
ครับ
กว้างๆเนี่ยรับฟังปัญหาหลากหลายแต่ตรงตรงที่มาตรงนี้ท่านจะมาโฟกัสในเรื่องของการแก้ปัญหาโดยตรงนะแล้วรับฟังจากปากพี่น้องตัวแทนชาวประมงโดยตรงเนี่ยซึ่งเราก็จะโฟกัสไปอยู่ สี่ห้า เรื่อง
ครับ
เรื่องแรกเนี่ยก็คือเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือการที่จะ ให้ให้พณท่านนายกรัฐมนตรีผลักดันในเรื่องของการแก้ แก้ไขเพิ่มเติมพระราชกำหนดประมงนะซึ่งเราเราได้มีการดำเนินการในช่วงสภาผู้แทนราษฎรเมื่อปลายสภาผู้แทนราษฎรที่แล้วนะครับก็มีการยื่นกฎหมายประมงเข้าไปพิจารณาแล้วก็มีการพิจารณาเสร็จไปในวาระแรกแล้วจะต้องมีการหยิบขึ้นมาในการพิจารณาในวาระสองและวาระสามซึ่งตอนนี้ครม.ตามรัฐธรรมนูญเนี่ยต้องหยิบขึ้นมาภายในหกสิบวันแต่ครม.เนี่ย ก็เลยหกสิบวันไปแล้วก็คงจะต้องมีการนำนำกฎหมายตัวนี้ที่ผ่านสภาผู้แทนไปแล้วเข้ามาประชุมในวาระแรกอีกซึ่งก็ก็ก็รัฐบาลก็ให้ให้คำมั่นว่าจะจะเสนอเป็นกฎหมายของรัฐบาลก็คงจะได้มีการนำมาพิจารณาโดยเร็วก็คงจะไม่ช้าครับ
ได้มีโอกาสคุยข้อมูลเชิงลึกกับทางนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเป็นการส่วนตัวบ้างไหมฮะมีการเสนออะไรเป็นพิเศษไหมฮะ
อ๋อก็ก็ก็มีแต่คงคงไม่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 ถึงขนาดลึกมากเพราะว่าเขาจะมีทีมงานที่จะต้องมีการพูดคุยกับเรา
ครับ
ก็คุยกว้างๆนะว่าปัญหาอะไรปัญหาเป็นยังไงอะไรต่ออะไรท่านก็มีนโยบายชัดเจนยกตัวอย่างเช่นเรื่องปัญหาไอ้โทษปรับรุนแรงเกินไปเราจะทำยังไงใช่ไหมเราก็เสนอไปว่าจะต้องมีการแก้กฎหมายลูกก่อน
ครับ
นะเพราะกฎหมายแม่กว่าจะแก้เสร็จเนี่ยอาจจะใช้เวลาหกเดือนหรือแปดเดือนหรือหนึ่งปีแต่ถ้าเป็นกฎหมายลูกเนี่ยมันทำทันทีทำได้เลยพอเป็นรัฐบาลเนี่ยก็สามารถที่จะประชุมครม.เสร็จก็มีกำหนดนโยบายชัดเจนเนี่ยก็ก็ให้หน่วยงานที่ที่รับผิดชอบไปไปเอาหยิบกฎหมายลูกมาแก้ไขได้ทันที
อืม
แต่ละฉบับแต่ละฉบับแต่ละฉบับซึ่งตอนนี้เราได้มีการดำเนินการในเรื่องของการแก้ไขกฎหมายลูกไปแล้วเนี่ยสิบสามฉบับที่เราสามารถที่จะเออประกอบอาชีพได้โดยที่แบบไม่ไม่ไม่แบบไม่ไม่ผิดอะไรแบบ ง่ายๆมากเกินไปอย่างเงี้ยมันต้องมีมีอะไรที่แบบเออให้ชาวชาวบ้านเนี่ยที่เขาทำมาหากินสุจริตเนี่ยเขาสามารถรู้สึกว่าเออเขาเขาประกอบอาชีพนะเขาไม่ใช่เป็นโจรนะคุณจะต้องมานั่งจับผิดเขาอย่างเดียวไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการเยียวยาพี่น้องชาวประมงเนี่ยที่ได้รับผลกระทบเนี่ยก็เราก็ได้มีการนำเสนอไว้ก็คงจะไปอยู่ในชุดต่างๆเรื่องเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของแรงงานปัญหาแรงงานทั้งระบบของประมงเนี่ยนั่นนายกก็มีดำริเราก็เสนอไปว่ามันมีกฎหมายอยู่สองฉบับที่สามารถใช้ได้เลยก็คือกฎหมายประมงมาตราแปดสิบ สิบสาม ที่สามารถกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการได้ทันทีโดยใช้มติครม.อันที่สองก็คือกฎหมายการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวซึ่งใช้ มาตรา สิบสี่ ซึ่งสามารถไปกำหนด อาชีพประมงเฉพาะได้เลยในเรื่องของการที่จะนำเข้าแรงงานหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันสามารถทำได้ได้ได้หมดเลยหรือแม้แต่สามารถอำนวยสะดวกความสะดวกไปถึงเกษตรกรภาคอื่นๆได้ด้วยเพราะว่ามาตรา สิบสี่ ของ เอ่อเอ่อกฎหมายพระราชบัญญัติ พระราชกำหนดบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวเนี่ยมันเขาเปิดช่องไว้ตรงนี้เราก็นำเสนอท่านนายกก็มีดำริว่าเออน่าจะเป็น one stop service ให้กับชาวประมงและก็อาชีพเกษตรกรนะครับ
ครับได้คุยกับรัฐมนตรีเกษตรร้อยเอกธรรมนัสดูท่าทีเป็นยังไงบ้างไหมฮะสำหรับรัฐมนตรีท่านใหม่ฮะ
เอ่อท่านท่านท่านคุ้นเคยกันอยู่เพราะว่าสมัยที่ท่านเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตรเราก็ได้เคยเข้าไปพบท่านแต่ตอนนั้นท่านไม่ได้รับผิดชอบเรื่องประมงท่านบอกว่าท่านท่านรับผิดชอบเดี๋ยวท่านจะแก้ให้หมดเลยอันนี้แล้วพอพอเราท่านมาใหม่เราก็คุ้นเคยกันแล้วก็ก็ได้พูดคุยกันท่านก็รับปากว่าจะแก้ไขปัญหาให้เรานะครับแน่นอนครับ
ดู ดูเหมือนว่าดูเหมือนว่ารัฐบาลชุดนี้น่าน่าจะทำงานง่ายกับกับกลุ่มประมงอยากจะฝากอะไรถึงถึงรัฐบาลชุดใหม่สำหรับการแก้ปัญหาไหมฮะมีเวลาอีกสักนิดหนึ่งครับพี่พี่มงคลครับ
ครับก็ก็มั่นใจครับมั่นใจรัฐบาลชุดนี้ทำงานแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนแน่นอนเพราะเราดูจากการสัมผัสแล้วเนี่ยเชื่อมั่นนะค่อนข้างร้อยเปอร์เซ็นต์นะในการที่รัฐบาลนี้ท่านจะ เร่งแก้ไขปัญหาเพราะว่าท่านนายกก็พูดแล้วว่าเออปัญหาของพี่น้องประชาชนเนี่ยจะต้องเร่งแก้ไขปัญหาท่านจะทำงานไม่เหน็ดไม่เหนื่อยไม่ว่าจะเป็นตัวนายกเองหรือครม.ผมเชื่อมั่นว่าปัญหาของประเทศชาติจะได้รับการแก้คลี่คลายนะแก้ไขปัญหาโดยเร็วเชื่อว่าโดยเร็วด้วยนะไม่ได้ช้านะตรงนี้ก็คิดว่าปัญหาของประเทศเนี่ยก็ต้องร่วมมือกันครับไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือประชาชนเนี่ยก็เป็นคนของประเทศชาตินะต้องช่วยกันแก้ไขปัญหาไปด้วยกันครับ
ครับ ครับก็เป็นกำลังใจให้เดี๋ยวดูเรื่องของการแก้ปัญหาสำหรับในภาคประมงด้วยนะฮะขอบพระคุณพี่มงคลนะครับขอบพระคุณมากนะครับ
ครับ ครับพี่ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เวลาน้อยไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะติดตามเรื่องนี้กับพี่มงคลมาเป็นระยะระยะนะครับสำหรับการแก้ปัญหาการทำประมง ให้กับผู้ประกอบการทำประมงโดยรัฐบาลชุดใหม่ สิบเอ็ด กันยายนครับก็จะมีการแถลงต่อรัฐสภาเดี๋ยวหลังจากนั้นจะมาดูนะครับเรื่องของการทำงานในรัฐบาลชุดใหม่กับการแก้ปัญหาให้กับประชาชนทั่วประเทศแล้วก็ทุกกลุ่มตอบให้เคลียร์วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ